ทำคางที่ someko ครบหนึ่งเดือนแล้วค่ะเย้ผลลัพธ์ออกมาดีมากๆละมุนตุ้นมากๆไม่มีความโป๊ะไม่มีความแบบเป็นคางแม่มดเลยรู้สึกว่ามันเหมาะกับรูปหน้าตัวเองคางบุ๋มน้องหายไปแล้ว สวัสดีค่ะ ตองนะคะ วันนี้นะคะ ตองมีนัดทำคางที่ someko นะคะ ทุกคนค่ะ ที่ตองตัดสินใจนะคะทำคางนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่รูปหน้ากลมมาก แล้วก็ถ่ายรูปออกมาไม่สวย ไม่มีมิติเลย คือแบบไม่มีความมั่นใจกับใบหน้าของตัวเองเลย เพราะว่ามันหน้ากลมเหมือนเหรียญบาททุกคน โอเคค่ะ ยังไงก็ไปเจอที่คลินิกกันนะคะ
แต่เป็นคนลักษณะโครงกระดูกหน้าข้างซ้ายจะเล็กกว่าข้างขวานิดนึงนะคะ ก็ของน้องเขาจะมีลักษณะเป็นคางตัดนะคะแล้วก็บุ๋มมันจะถอยมาข้างหลังนิดนึงค่ะทำให้หน้ามันดูดูกลมเนาะคนนี้ถ้าเกิดเสริมคางนิดนึงนะคะให้มันพุ่งออกมาข้างหน้ารับเข้ากับตัวจมูกหน้าก็จะดูเรียวขึ้นนะคะ ก็ต้องดูลักษณะของคางก่อนนะคะว่าบุ๋มเยอะไหมบางคนบุ๋มแบบเห็นชัดมากอันนั้นอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็จะดีขึ้นนะคะแต่ว่าถ้าเกิดของน้องเขาบุ๋มอย่างนี้ก็จะค่อนข้าง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะขึ้นมานะคะแต่ว่าตัวแนวด้านนอกที่บางทีผิวหนังมันบุ๋มเข้าไปนานแล้วมีแนวยึดอยู่อันนี้จะจะยังเห็นเงาๆอยู่บ้างแต่ไม่ไม่ชัดมาก
ค่ะทุกคนคะตอนนี้นะคะตองก็ทำคางเสร็จแล้วนะคะรู้สึกว่าหน้าคือเรียวแล้วก็ดูละมุนขึ้นนะคะทุกคนจากหน้ากลมๆก็คือแบบดูแบบสวยมากๆเลยเดี๋ยวตองจะมาอัปเดตให้ดูนะคะว่าหลังจากนี้นะคะจะเป็นยังไงบ้างนะคะบ๊ายบายค่ะ มาอัปเดตวันที่หนึ่งนะคะทุกคนก็มีอาการปวดตรงเล็กน้อยปวดอะไรอย่างเงี้ยขยับไม่ค่อยได้เยอะนะคะทุกคนส่วนอาการบวมนะคะตอนรู้สึกว่าไม่ค่อยมีอาการบวมช้ำนะเออมันแค่แบบว่ารู้สึกตึงๆเท่านั้นเองเนาะ มาอัปเดตคางวันที่เจ็ดกันค่ะทุกคนมาให้ดูก่อนดูทรงก่อนวันที่เจ็ดนะคะอาการเจ็บนะคะไม่มีแล้วนะคะวันนี้ตองก็แบบว่าแอบกินชาบูนะคะทุกคนก็แบบเคี้ยวได้มากขึ้นนะคะเพื่อนก็ทักมาว่าเฮ้ยทำที่ไหนอะไรยังไงแล้วก็บอกว่าเนี่ยทำที่ someko นะแล้วเพื่อนก็ชมว่าเออแค่เจ็ดวันนะแกทำไมแบบสวยขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย ทุกคนตองทำคางที่ someko ครบหนึ่งเดือนแล้วค่ะ เย้ผลลัพธ์ออกมาดี มากๆละมุนตุ้นมากๆไม่มีความโป๊ะไม่มีความแบบเป็นคางแม่มดเลยรู้สึกว่ามันเหมาะกับรูปหน้าตัวเองตองมีปัญหาเรื่องคางตัดคางบุ๋มคางถอยค่ะทุกคนอ่ะดูชัดๆเลยนะคะว่าตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะทุกคนเห็นไหมคางบุ๋มน้องหายไปแล้ว ขอบคุณหมอมนนะคะที่จัดสรรแบบให้มันละมุนขนาดนี้ตองก็ใช้ชีวิตได้ปกติแล้วนะคะพูดได้แบบชัดเจน